สวัสดีค่ะ วันนี้ยำปลาทู ใส่ขิง ใส่ตะไคร้ อันนี้คือปลาทู ใส่ตะไคร้ขิงค่ะ น้ำปลามะนาวพริกซอยค่ะ อันนี้คือปลาทูค่ะ ยำกินกับผักสดค่ะ พริกนี้ยังใส่เยอะไม่ได้เพราะว่า ตะไคร้กับขิงนี่เผ็ด ถ้ายำปลาทูนี้เราจะไม่ใช้น้ำปรุงสำเร็จค่ะ ต้องมาปรุงเอาตอนเรายำไม่งั้นมันจะเป็นน้ำแล้วก็ใส่น้ำปลาเยอะก็ไม่ได้ ปลาทูนี่มันจะออกเค็มแล้วค่ะ ยำกินกับผักสด บ้านอยู่ติดถนนนี่ไม่ดีเลย เดี๋ยวเสียงนู่นเสียงนี่เสียงรถดังทั้งวัน เนี่ยค่ะยำปลาทูใส่ตะไคร้ ยำกินแทนข้าวค่ะ กินแบบเมี่ยง หรือบางคนเขาจะเรียกเมี่ยงปลาทู ออกมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะยำปลาทูใส่ขิงซอย ใส่ตะไคร้ซอยกินกับผักสดค่ะเสร็จแล้วค่ะยำปลาทูกินกับผักสดมีผักกาดแก้วค่ะผักสลัดแซ่บๆนัวๆอร่อยอร่อยค่ะจบคลิปแค่นี้ละค่ะขอบคุณที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากช่องไว้เหมือนเดิมค่ะแค่นี้ละค่ะสวัสดีค่ะ